นี่กำลังมาทำอะไรกันครับ
พี่บีมองเห็นไง โอ้ยเสียวขา
วันนี้วันที่ 19 ธันวาคม เอ้ย 20 ธันวาคม 2558 อำเภอสังขละ สะพานมอญนะครับ
ตั้งใจถ่ายมึงมากเลยนะมึงรีบๆโดด
เขาก็ต้องมีเซอร์ไพรส์กันนิดหน่อยค่ะ ใครก็จะรีบโดดขนาดนั้น เอานะครับ ผู้ชายคนนี้คือคนที่โดดที่สะพานมอญเป็นประจำนะครับ ลงไปแล้ว โอ้โห
หายไปนานครับ หายไปนาน เอาไม่โผล่เลย
รู้ไหมครับเขาลงไปภายในกี่วิ โอเคครับ